请听泰语 A 套节目。
ที่นี่สถานีวิทยุ Radi O Taiwan International กลับมาฟังขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับรายการภาคภาษาไทย Radi O Taiwan International หรือ Rti ออกกระจายเสียงจากกรุงไทเปไต้หวันสาธารณรัฐจีนเป็นประจำทุกวันนะครับนอกจากรับฟังทางเครื่องรับวิทยุได้แล้วยังสามารถรับฟังรายการผ่านระบบออนไลน์ได้ที่ ไทย ดอท อาร์ ที ไอ ดอท โอ อาร์ จี ดอท ที ดับเบิลยู หรือที่ Rti Fanpage นะครับ ขอเชิญติดตามรับฟังรายการของเราได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
อาร์ทีไอคลับคลับของคนรักอาร์ทีไอ
อาร์ทีไอคลับคลับของคนรักอาร์ทีไอ ช่วงประเด็นฮอตฮิตในไต้หวัน
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันเจนเจนเจนรีตันตาราค่ะ
และดิฉันปุณรัตน์ชาญชัยเมธาวัฒน์นะคะ พี่เจินคะ ปกติแล้วพี่เจินเข้าห้องน้ำสาธารณะนี่ทิ้งกระดาษชำระลงชักโครกหรือว่าลงถังขยะ
ถ้าเป็นห้องน้ำสาธารณะนะคะ ก็จะดูป้าย
ค่ะ อา
ก็คือดูป้ายของห้องน้ำในแต่ละแห่ง
ค่ะ
บางที่เขาก็บอกว่าให้ทิ้งลงถังขยะ เราก็จะทิ้งลงถังขยะ
ค่ะ
แต่ถ้าที่บ้านเองอ่ะ ที่บ้านเจินเนี่ยจะทิ้งลงชักโครก
ค่ะ ค่ะ
อย่างของจูดี้ล่ะ
จูดี้ก็ดูป้ายเหมือนกันค่ะ เพราะว่าที่ห้องน้ำสาธารณะเขาก็จะติดป้ายใช่ไหมคะ บางที่เขาก็บอกว่าสามารถทิ้งลงชักโครกได้เลย
ค่ะ
เพราะว่ากระดาษทิชชู่มันละลายได้แต่ถ้าเป็นที่บ้านนะคะ
ค่ะ อืม
จูดี้ก็จะทิ้งลงถังขยะ เพราะว่าเรากลัวว่าไม่รู้ว่าชักโครกของเราเนี่ยมันใช้ใช้ไปแล้วจะเป็นอะไรหรือเปล่า
อืม อืม ใช่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ในสังคมไต้หวันก็มีการถกเถียงกันนะคะ
ค่ะ
บางบ้านเนี่ยเขาก็เลือกที่จะทิ้งลงถังขยะ เพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้จูดี้บอกไปก็คือกลัวท่อน้ำจะอุดตันหรือเปล่า และยิ่งบางบ้านเนี่ยเป็นท่อเก่าใช่ไหม
ค่ะ
ก็จะกลัวปัญหานี้ แต่ว่าบางบ้านนะคะ เขาก็จะเลือกทิ้งลงชักโครกค่ะ เพราะว่าเขาก็จะพูดเรื่องสุขอนามัย เขาบอกว่าถ้าทิ้งลงถังขยะมัน เอ่อ จะทำให้
สะสมเชื้อโรคใช่ไหมคะ
เออเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคนะคะ แต่ว่ากระดาษทิชชู่ที่ทิ้งลงถังขยะเนี่ยก็จะเป็นกระดาษชำระที่
ค่ะ
ละลายน้ำได้นั่นเอง
ค่ะ ซึ่งไต้หวันนะคะ เขาก็ได้มีการเริ่มรณรงค์นะคะ แนวคิดทิ้งกระดาษชำระลงชักโครกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะคะ แล้วก็ยังใช้มาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ แต่ว่ายังคงมีประชาชนบางส่วนค่ะ ที่ยังคงคุ้นเคยกับการทิ้งกระดาษชำระลงถังขยะ ไม่กล้าที่จะทิ้งลงชักโครก เพราะว่ากังวลเรื่องท่อระบายน้ำอุดตันค่ะ
เมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ นายพงฉีหมิงค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสิ่งแวดล้อมเขาก็ได้โพสต์บน เฟซบุ๊ก นะคะ ว่าเชื่อว่าบ้านของใครหลายๆคนเนี่ยก็คงจะเคยประสบปัญหาส้วมตัน แต่ว่า
ค่ะ
เอ่อ คุณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสิ่งแวดล้อมของไต้หวันเขาก็บอกว่ามันไม่ได้เกิดจากปัญหาของกระดาษชำระนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดจากพฤติกรรมส่วนตัวหรือเปล่า อาจจะทิ้งก้นบุหรี่
อืม
ทิ้งกระดาษเช็ดหน้า หรือว่าขยะอื่นๆลงในชักโครกค่ะ
ค่ะ